สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกันอยู่ที่เขาช่องตะโกอีกแล้วนะครับผม กับบรรยากาศช่วงตี 5 ครับผม นี่กำลังจะขึ้นเขานะครับ ผมก็จอดเช็คเบิ่งรถบรรทุกนะครับผม ว่ามีรถบรรทุกขึ้นหลายหรือเปล่านะครับ นี่ก็บ่มีครับผม บ่มีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นครับผม ก็ใส่ของมาก็บ่หลายปานใด อ้าว คันนั้นตื่นแล้วครับผม ออกแล่นขึ้นไปแล้ว น่าจะตามรถคันนี้ไปแหละ เพราะว่าที่มาจอดเบิ่งก็บ่ค่อยมีรถบรรทุกแล่นขึ้นนะครับ กำลังพอดีครับผม ยังบ่ได้ตามดากเขานะครับ บรรยากาศช่วงตี 5 ครับผม ลมเย็นนะครับผมอยู่นี่ รถบรรทุกก็ลงมาอีกแล้วครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมพาขึ้นเขากันเลยครับผม กับบรรยากาศช่วง ไปครับผม มีขึ้นไปแค่คันเดียว คันเมื่อกี้นะครับผม น่าจะแล่นขึ้นง่ายอยู่ดอก ไปครับผม ขึ้นดันเขากันเลยครับ มาครับผม ดันเขากันเลยครับ ขึ้นเกียร์ 3 นะครับผม ถังขึ้นเลยครับผม เกียร์ 3 ครับ กำลังดีครับผม กำลังดี รถบ่มีนี่ แสดงว่ารถบรรทุกคันบางคันนั่นขึ้นไวอยู่นะ อ้ายเพิ่นขึ้นได้ไวอยู่ ไปเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศตอนนี้อยู่เทิงเขาก็อากาศเย็นนะครับผม รู้สึกว่าเย็นแฮง เขาลูกนี้เวลาขึ้นก็ระมัดระวังนะครับผม อันตราย อันตราย มีลงมาอีกแล้วครับผม รถลงมาอีกแล้ว นี่น่าจะบรรทุกหนักเลยครับผม นี่ลงแบบช้าๆ เลย โล่งๆ เลยครับ <laughs> แล่นแบบง่ายๆ เลยครับผม ถ้าแนวนี้ นี่ก็ขึ้นอยู่ที่เกียร์ 3 ตลอดเลยนะครับผม เกียร์ 3 พอได้อยู่ สามได้ก็สามยาวนะครับ ไป โอ้ รถคันนั้นน่ะจะแล่นไปฮอดไกลแหล้ว รถบรรทุกพ่วง ไอ้เทรลเลอร์ว่างั้นน่ะ อ้าว หม่องนี้คือมืด มืดบ่ เออ มีลงมาอีกคันแล้วครับผม รอมาเลย ตอนนี้ก็มีรถตามตูดมาครับผม มา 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 โค้งนี้มืดครับ โค้งนี้ โค้งนี้บ่มีไฟ นี่ก็สามตลอดเลยนะครับเนี่ย เออ ทางสามขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ ใกล้สุดแล้วครับผม ใกล้สุดแล้ว นี่แหละครับผม เวลาแล่นขึ้นเขาช่องตะโกนะครับผม เทคนิคของผมก็คือต้องจอดเบิ่งรถบรรทุกก่อนนะครับ มีหลายหรือเปล่า บ่แม่นว่าเฮาแล่นมาแล้วปั๊บเฮาทั่งขึ้นเลยนะ บางทีอาจจะมาเจอรถบรรทุกรถพ่วงหลายๆ คันจั่งซี้นะครับผม มันยากลำบากนะครับ เวลารถมาหนักๆ แล้วมาต่อดากเขานี่ ขับรถยากครับผม เทคนิคผมก็จอดถ่าก่อนครับผม จอดเบิ่งก่อน ถ้าบ่มีเฮาก็จวดเลยครับ บ่มีเฮาก็ทั่งขึ้นเลย เห็นรถอยู่ข้างหน้าครับผม รถบรรทุก เป็นรถบรรทุก ดันคือกัน ดันคือกัน บรรยากาศตอนเช้าครับ จวดไปแล้ว ข้างหลังก็เป็นรถคอกคือกันนะครับผม ข้างหลัง ถึงตรงด่านแล้วนะครับผม อันนี้ก็รถบรรทุกจอดหลายเลยครับผมมื้อนี้ โอ้ แท่งอิหยังอะ แท่งหยัง แท่งหยัง หลายแท่งขนาด หลายแท่งขนาด นี่เป็นจุดพักรถนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ